มามามาดูวิธีการฉีดพื้นกันฮะ พื้นนี้หลายเดือนแล้วไม่ได้ฉีดกัน เราจะมาฉีดพื้นให้เป็นรูปแพนด้ากันทุกคน มาดูนะฮะวิธีการวาดสดๆ ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีการร่างกันทั้งสิ้น วาดไปวาดไปตามเส้นไป ดูกันไป วาดกันไป ดูไปดูไป เป็นยังไงแล้วตอนนี้อ่ะหัวละหัวละอ่ะมาจะมาแล้วอ่ะตัวตัว ตัวแล้วอ่ะฉีดเข้าไปอ่ะฉีดฉีด ฉีดเข้าไปอ่ะไล่น้ำหนักอ่ะไล่วอลลุ่มมันเป็นตัวอ่ะแต้มดวงตาเข้าไปอ่ะแต้มเข้าไป จุดจุดจุดอ้าวจุดจุดไปอีกอ้าวจมูกอ้าวลิ้นจุดไปอีกอ้าวเอาเข้าไปอ่ะไล่น้ำหนักเข้าไป อ่ะไปเรื่อยๆอ้าวไปไปลุยไปอีกอ้าว อ่ะตัดเส้นอ่ะทำน้ำหนักที่หูอ่ะทำน้ำหนักในหูอีกนิดนึงอ่ะมาวาดรอบนอกกันอ่ะรอบนอกวาดอ่ะไล่ขึ้นไปอ่ะเป็นอะไรต้นไม้อ่ะวาดต้นไม้ขึ้นไปต้นไม้อีกต้นไม้อีก อ่ะไล่ไปอีกไล่ไปอีกอ้าวไล่ไปวาดไปอ่านี่ก้อนหินก้อนหินเราก็วาดไปข้างหน้าฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปทุกคนฉีดจนกว่ามันจะขาว อ่านะฮะฉีดเข้าไปไม่รู้ว่าเดือนไหนจะได้ทำอีกนะฮะในลักษณะแบบนี้อ่ะเราเดือนไว้ทำไว้ก่อนช่วงนี้ฝนตกเยอะเราได้ทำพื้นแบบนี้กันใหม่ นะฮะ เขาเรียกว่าอย่าปล่อยให้พื้นเราว่างเปล่านั่นเองนะฮะสร้างมันซะ อ่ะฉีดเข้าไปพ่นเข้าไป พ่นเรื่อยๆอ่ะพ่นไปพ่นไป นะครับ อ่ะดูกันเพลินๆนะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวจบงานดูกันต่อ